สวัสดีค่ะเราเข้าสู่ช่อง Wènwěr
วันเวอร์
วันนี้นะคะเราจะมาดูเพลงของน้องๆวง PROXIE นั่นเองนะคะ ชื่อเพลงว่าสถานะเบลอเพิ่งปล่อยมา
วิ ใครเป็นสถานะนี้บ้าง
โอ้ย
อุ้ย ที่แน่ๆไม่ใช่เราสองคน
เออไป
เอ้ย
แล้วเดี๋ยวกระขางใช่ปะ ฉันโดนคอมฉัน shot feel อ่ะฉันต้องเอาคอมมาจัดการใหม่แล้วปะ
ปาทิ้งรวยๆอย่างเราซื้อใหม่ไป
เออ เหมือนมิลลีปะใช่ปะ
หน้ามันมี
ไม่ใช่ ไม่ใช่นี่หว่า
แค่ขาย อุ้ย
อุ้ย หล่อจังเลย
ใจมันเต้นๆไงก็ไม่รู้เหมือนใจหายไปอยู่ที่เขาเอ้ย
อุ้ย ที่ใครเนี่ย โอ้ยหล่อมาก
อุ้ย อันนี้
อองลีคนนี้เหรอ เธอชอบคนเดียวกับตักเลย
อุ้ยล็อกมงชัดๆ
อืม อืม ฉันว่ามิลลีนะเธอ ว้า
ว้า
ยอะไรเนี่ย
ย ทุกคนไม่รู้หรอกเรารู้
เออ ใช่ป่ะมิลลีป่ะ
ไม่แน่ใจ
โอ้ยนายก
อุ้ยเบาได้ออกแขนชาแล้วล่าสุดแขนชาแล้ว
ใช่มิลลีอุ้ยหล่อมาเลยอะก่อน
เก็บอาการสุด เหมือนไม่อยากให้เขารู้ว่าเรารู้สึกอะไร
ไม่ได้เก็บแล้วชอบน้องมากเลย
เราเก็บอาการหน่อย อุ้ย
อืม นี่
เฮ้ย
นี่
อย่าเลิกละครับ
โอ
โอ้ย้
ย
จังหวะ ยักคิ้วคือแบบเฮ้ย
เฮ้ย น่าไปเราเขินกับ MV ท่อนเนี้ยมันเหมือนเพลงสมัยก่อนอะ ไม่ได้โฟกัสใช่ไหม
หลุดโฟกัสเพลง
เออ เพลงมันติดหูอยู่นะ
ดูร้องง่ายร้องง่ายแหละ
อืม
ติดหูจะจัด
มีความ Y2K มาก MV
ไปดูนะทุกคน หรือว่าดูพร้อมเราแล้ว จังหวะสบตา จังหวะเขินต้องมา เอาแล้วตกลงใครอ่ะ
นั่นดิมีตั้งหลายคน
เฮ้ย อืม ใกล้ไปแล้ว
โอ้ยน่ารัก น่ารักอะ
เพลงนี้นะคะบอกเลยว่าเหมาะใครที่กำลังแอบปลื้มเพื่อนหรือว่าเป็น friend zone นั่นเอง
จริง ที่สุด
เราอย่าหลบสายตาดิ
เราแค่ปิดเฉยๆเราอะไร
อย่าลืมไปฟังกันนะทุกคน
แปลกๆนะ
เพื่อนเราเสียอาการนิดนึง
กับน้องกรณ์
โอเค
ใช่เพราะว่าหล่อมาก
เจงเสียงก็แบบดีมาก
กูเริ่มงงไปหมดเลยเอาจริงๆนะ energy มันมาจากไหนเยอะขนาดนี้
ธรรมดา
ใครที่ยังไม่ได้ฟังก็ไปฟังนะคะเพลงของหนุ่มๆวง PROXIE เนอะก็คือติดหูเหมือนเดิม
ติดหูเหมือนเดิมติดใจด้วย
ใช่ความหล่อก็เหมือนเดิมเพิ่มเติมอีกต่างหากเอ้ย
เฮ้ย
วันนี้เราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามทาง Facebook Twitter IG TikTok ของเรานะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย